ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ มาพบกันในหนึ่ง อี พี นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าแล้วนะคะพี่ของร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ค่ะ จ้าพี่วันนี้มีสินค้านะคะ มีพระเครื่องนะคะพี่หลากหลายเลยนะคะ พี่มาให้พี่เลือกซื้อเลือกชมเนาะ อันดับแรกก่อนนะคะพี่สแกน คิว อาร์ Code ก่อน <laughs> สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่ขา นะคะพี่ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า เบอร์โทรนัดนะคะพี่ พี่ท่านใดชมชอบสามารถทักได้เลย ถ้าเราไม่ชอบนะคะ พี่ผ่านไปนะคะพี่ขา แล้วก็ขอเน้นย้ำพี่อีกครั้งนึงนะคะพี่ อ่า ระบบเก็บเงินปลายทางค่ะ พี่ พี่บางท่านไม่น่ารักเลย ไม่น่ารักจริงๆเลย คือ จ้าพี่ ปิดพระแล้วอะ ไม่รับของอะ แต่ส่วน ส่วนตัวนั้นนะนะไม่ได้ซีเรียสกับการไม่รับนะ คือแต่บางทีนะพี่เนาะ รับผิดชอบตัวเองหน่อยไหม เราสั่งเขาแล้วอะพี่ ไปรษณีย์รอแล้วรออีก ไปรษณีย์โทรบอกว่า พี่เขาขอคืนได้ไหม เห็นใจเขาเถอะพี่ คนทำงานเขาก็เหนื่อย ถ้าเราไม่ชอบเราไม่ต้องปิดนะคะพี่ขา เน้นย้ำนะพี่นะ ไม่ชอบไม่ต้องปิดนะคะพี่ ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่นะ เช้ามาก็บ่นเชียว นี่ชมองค์แรกก่อนเลยจ้ะ เป็นชินราชนะจ๊ะพี่ พี่ท่านใดยังไม่มีนะ เนื้อนี้นะ เขาเรียกเนื้อขันนะคะพี่ขา ใช่ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ อันนี้ นี่สวยงามแบบนี้นะคะพี่ นัมเบอร์เป็นเลขสิบสามนะคะพี่ ค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ ซุ้มนะคะพี่สามารถถอดได้เช่นกัน แกะลายมาอย่างสวยงามเลยค่ะพี่ ปี สองพันห้าร้อย มีอักขระชัดเจนนะคะ ข้างหลังเนี่ยจ้ะพี่ ตรงใต้ฐานนี่ชัดเจนเลยนะจ๊ะพี่ จ้ะ นัมเบอร์ตรงกันนะคะ กับซุ้มนะคะพี่ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ ค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งพันเก้าร้อย นะจ๊ะพี่ พระบูชานะคะพี่เน้นย้ำพี่ไว้ก่อนเลย ต้องหนึ่งร้อยบาท ค่าจัดส่งนะคะพี่ ถ้าระบบโอนเงินเราส่งฟรีค่ะ ต่อมานะคะพี่ พี่ท่านใดนะ ที่ต้องการอยากได้ สวยมากจ้ะหลวงพ่อโสธรองค์นี้นะ สวยงามจ้ะพี่ โสธรนะคะพี่ขา ปี ไหนขอดูหน่อย เก้าเจ็ดจ้ะพี่ เก้าเจ็ด งดงามมากเลย เป็นเนื้อสองกษัตริย์นะคะพี่ จะมีสีทองตรงจีวรท่าน ตรงองค์ท่าน แล้วก็ตรงนี้เป็นสีทอง มันก็ไปออกเป็นสีแบบสีเงินเงินนะคะพี่ค่ะ สองกษัตริย์ สวยงามมากเช่นกันนะคะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ ขนาดนะคะพี่ ขนาดนะ ชัวร์ๆเลยล่ะจ้ะ ห้านิ้วนะจ๊ะพี่ นัดวัดขนาดให้ทุกรอบแหละนะจ๊ะพี่นะ พระพุทธชินราชก็เช่นกันนะจ๊ะพี่ ฐานตั้งนะ อยู่ที่นี่จ้ะพี่ ห้านิ้ว ห้านิ้วนะจ๊ะพี่ดูได้ ด้านข้างจะประกอบไปด้วยองค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะพี่ ค่ะ ความสูงนะคะพี่จาก เศียรองค์พระนะจ๊ะพี่จะหลดฐานล่างที่เก้านิ้วเลย ถ้าเป็นซุ้มนะคะพี่ถ้าซุ้มนะ แบบหนึ่งนะคะพี่ขออภัยเลยถ้าเป็นซุ้มนะคะซุ้มจะหลดฐานล่างอยู่ที่สิบสองนิ้วเลยจ้ะพี่จ๋าสวยงามเช่นกันจ้ะ ใต้ฐานให้พี่ชมแล้วเนาะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ งดงามมากพี่ท่านใดมีไลน์ขอภาพทางไลน์นะคะไม่มีไลน์ไม่เป็นไรค่ะนะจะอธิบายอย่างชัดเจนเลยนะจ๊ะพี่นี่ตามนี้เลยสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าจ้ะหน้าตักห้านิ้วเช่นกันจ้ะ มีทั้งโสธรสองกษัตริย์และชินราชเนื้อขันนะจ๊ะพี่จ๋า อ่าโสธรนี่จะห้านิ้วเช่นกันนะจ๊ะพี่ ห้านิ้วเช่นกันนะคะพี่ขาค่ะ ค่ะพี่ต่อมานะคะพี่ มาชมพับ อ่าโสธรนะคะพี่เท่ากันค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย ค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อยเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย จ้ะพี่จ๋าจ้ะพี่จ๋าต่อมานะคะพี่มาชมนี่ก่อนเลยจ้า ชิ้นแรกก่อนเลย อันนี้ได้มาใหม่นะคะพี่ คือได้มาหลายวันแล้วค่ะนัดเพิ่งคัดของออกมานี่จ้ะพี่ เป็นนอแรดนะจ๊ะพี่ถ้าพี่ท่านใดยังไม่ได้ไปนะคะ ได้มาประมาณ สามสี่ อันนะจ๊ะพี่แต่ว่าคัดออกมาขายเป็น เป็นอันๆไปแล้วอันนี้เพิ่งได้เพิ่งคัดมาเมื่อเช้าเมื่อคืนจ้ะพี่ เป็นนอแรดนะคะพี่ขนาดความกว้างนะคะพี่ถ้าพี่ท่านใดชอบนะ นี่จ้ะพี่แป๊บนึงนะคะพี่ขา นี่จ้าความกว้างนะคะพี่ อยู่ที่สี่อ่ะอยู่ที่สองนิ้วประมาณนี้ค่ะกว้างเนาะความสูงนะจ๊ะพี่ก็อยู่ที่สองนิ้วประมาณกันนะจ๊ะพี่สองนิ้วกว่าๆนะจ๊ะ จ้ะหนึ่งพันห้าร้อยนะจ๊ะพี่สำหรับนอแรดถักเชือกตรงนี้ถักเชือกมาแบบนี้นะคะพี่ ค่ะ ที่บอกว่าเป็นนอแรดนี่ไม่ได้มีความรู้ส่วนตัวนะพี่นะเจ้าของเดิมเขาบอกมาแบบนี้นะจ๊ะพี่หนึ่งพันห้าร้อยจ้ะพี่จ๋า ตามด้วยนี่จ้ะพี่ มีด มีดเล่มนี้สวยมาก เป็นมีด หลวงพ่อกวยจ้ะพี่ หลวงพ่อกวยนะ จ้ะพี่แตกลายงาแบบนี้เลยพี่ท่านใดอยากได้มีดไว้ครอบครองนะ ตรงนี้เป็นงานะพี่เป็นงานัดวัดให้นะ อ่าอยู่ที่ประมาณสองนิ้วนะจ๊ะพี่สองนิ้วนะ นิ้วเศษเศษนิ้วนิ้วประมาณนิ้วกว่าๆเกือบสองนิ้วแหละพี่ เนาะถ้าดูตามเนี้ยแล้วประมาณนั้นละ แล้วก็ ตัวใบมีดเนี่ยอยู่ที่จะอยู่ที่สี่นิ้วป่ะพี่สี่หรือสามขออีกทีไม่แน่ใจขออภัยนะจ๊ะพี่จับไปสองอย่างนี่จ้ะอยู่ที่สามนิ้วรวมกันแล้วก็อยู่ที่ประมาณ ห้านิ้วนี่งดงามนะคะพี่สวยงามตามแบบฉบับของของเก่าแหละพี่ของเก่าอะเนาะได้มาแต่ละครั้งมันก็แตกต่างกันไป แป๊บนึงนะคะพี่ค่ะ นี่พี่ให้พี่เห็นใกล้ๆแป๊บนึงนะคะพี่อ่าชัดแล้วนะคะพี่หานี่ จ้ะพี่ นี่จ้ะหัวจะเป็นแบบนี้นะคะพี่แตกลายแบบนี้ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่พี่นะหลวงพ่อเดิม สองพันสองร้อย จ้ะมีเล่มนี้นะคะพี่ สองพันสองร้อย พี่ท่านใดชมชอบแล้วปิดได้เลยนะจ๊ะพี่ที่อยากได้มีดไว้ครอบครองเนาะ สองพันสองร้อย ค่าจัดส่งห้าสิบบาทปลายทางนะคะพี่โอนเงินสดส่งฟรี ต่อมานะคะพี่ มาชมเขี้ยวจิ๋ว แต่ตัวจิ๋วตัวเล็กมากเลยพี่ท่านใด ติดตามชมอยู่นะคะ ตัวเล็กๆแต่ตัวนี่พี่จิ๋วนะจ๊ะพี่แต่จานนะพี่นะนี่อันนี้ก้นอุดนะจ๊ะพี่ก้นจะอุดนะ จ๊ะพี่จ๋าสวยงามจ้ะ เป็นเสือหน้าแมวนะพี่นะเสือหน้าแมวเลย <laughs> น่ารักเลย สวยงามเก่านะพี่จำคราบๆเนี่ยเก่าเพราะผ่านการใช้มานะพี่เนาะเป็นแบบนี้เลยจ้ะพี่ จ้ะพี่จ๋านี่เสือตัวนี้นะอันนี้จะแพงหน่อยนะคะพี่ต้องขออภัยพี่นะเขี้ยวเสือตัวนี้นะจะราคาสูงหน่อยนะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อย นะคะพี่นะเพราะว่าสวยมากเลย หนึ่งพันสองร้อย นะพี่เนาะ หนึ่งพันสองร้อย จ้ะจ้ะพี่จ๋าต่อมานะคะไปสามรายการแล้วเนาะต่อมามานี่จ้าพี่นี่ หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นี่เป็นงาแกะสิงแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่ ชิ้นนี้นะจ๊ะพี่ชิ้นนี้ หนึ่งพันสองร้อย เช่นกันจ้ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย จ้ะตามด้วยนี่จ้ะพี่เอาของ หลวงพ่อมุ้ยก่อนนะพี่เนาะสิงตาแดงนะพี่เนาะนี่ สิงทรงเครื่องสวยงามจ้ะพี่มีรอยจานชัดเจนนะจ๊ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย เช่นกันนะจ๊ะพี่จ๋า หนึ่งพันสองร้อย เช่นกันจ้าพี่จ๋าต่อมามาที่สิงตัวใหญ่นะพี่นะ สิงตัวใหญ่นะพี่แป๊บหนึ่งนะพี่นะ สิงตัวใหญ่ นี่ค่ะพี่สามขวัญตัวใหญ่นะ หลวงพ่อเดิมนะคะพี่นี่ อันนี้ตัวใหญ่หน่อยนะจ๊ะพี่อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย จานอักขระชัดเจนแบบนี้เลยพี่อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะพี่ขา หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะพี่ขา แป๊บนึงนะจ้าพี่อันนี้ไปสามรายการแล้วเนาะสิงห์เนาะพี่เนาะ ต่อมานะพี่นะ มาชมนี่ตะกรุด ตะกรุดหลวงปู่ศุขนะคะพี่ถักเชือกนะวัดปากคลองนะคะพี่เก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ ตะกรุดหลวงปู่ศุขนะคะพี่ขา ความยาวนะจ๊ะพี่ อยู่ที่สี่นิ้วจ้ะพี่สี่นิ้วแบบนี้ จ้ะพี่สวยงามมากเลยอันนี้สวยงามมากเลยนะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อยนะจ๊ะพี่สำหรับตะกรุดดอกนี้ หนึ่งพันสองร้อยจ้ะพี่จ๋า จ้าพี่แล้วก็ชมนี่จ้ะพี่เหรียญ ได้มาแบบนี้นะคะพี่ค่ะ อันนี้เก้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่อันนี้เก้าร้อยบาท เก้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าเก้าร้อยบาทจ้ะ จ้ะพี่จ๋า ต่อมานะคะพี่มาชมพระโปรโมชั่นของเรานะคะพี่แล้วก็พระมีราคาแตกต่างกันไปเริ่มองค์แรกกันก่อนเลยจ้ะพี่ เป็นหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่ขาโต๊ะนะพี่ดูให้ดีนะองค์ที่หนึ่งนะด้านหลังจะเป็นแบบนี้เป็นสิงแบบนี้นะคะพี่ คนละยันกันนะจ๊ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ จ้ะพี่จ๋าสามร้อยจ้ะตามด้วยองค์ที่สองนะคะพี่องค์ที่สองเป็นแบบนี้ค่ะโต๊ะเช่นกันจ้ะพี่ สามชั้นนะจ๊ะพี่จ๋านี่ด้านหลังมียันของหลวงพ่อแบบนี้จ้ะพี่ สามร้อยเช่นกันจ้ะพี่นี่ต่อมานะคะพี่ชมนี่จ้ะ เป็นของหลวงปู่บุญนะจ๊ะพี่ จ้ะ จ้ะ สวยมากสามร้อยเช่นกันจ้ะองค์ที่หนึ่งนะจ๊ะพี่ องค์ที่สองจ้ะ จ้ะพี่จ๋า สามร้อยเช่นกันจ้ะพี่ ตามด้วยนี่จ้ะพี่ อ่า สวยงามมากนะคะพี่หาสามร้อยเช่นกันจ้าพี่จ้าสามร้อยจ้ะ ต่อมานะคะเป็นศิวลีนะคะพี่หลวงพ่อกลวยนะคะพี่ นี่ ผ้าสวยนะคะพี่สวยงามนะคะ สามร้อยเช่นกันนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะพี่นาจ้ะ จ้ะพี่จ๋าต่อมานะคะพี่อันนี้นัดนะไม่ทราบที่เลยได้มาเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ นี่เก่าเดิมแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า นี่ สามร้อยเท่านั้นค่ะพี่หาสามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่ ต่อไปนะคะพี่เป็นในง่างตาแดง ตัวเล็กๆแบบนี้จ้ะพี่นี่แต่ก็สวยนะคะพี่ สามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่สามร้อยนะจ้ะพี่จ๋าสามร้อย อ่าต่อมานะคะพี่อันนี้เป็นได้มาใหม่นะพี่นะ เนี่ยเป็นแบบเนี้ยสามร้อยบาทจ้ะพี่สามร้อยบาทนะจ้ะ จ้ะพี่จ๋าต่อมานะคะเป็นขุนแผน ขุนแผนหลวง หลวงพ่อกลวยจ้ะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ข้างล่างมีอย่างเงี้ยจ้ะนอนอย่างนี้หนุมานเอ้ยหนุมานว่ากุมารขออภัยจ้ะพี่สามร้อย นี่จ้ะพี่หลวงปู่ศุกร์นะนี่หลวงปู่ศุกร์วัดปากคลองนะคะพี่สวยงามนะคะพี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยสามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า ต่อมานะคะพี่ จ้า หลวงพ่อกลวยนะจ้ะพี่ ด้านหลังมีจานแบบนี้นะพี่นะรูปเหมือนองค์ท่านนะ จ้ะพี่สามร้อยจ้า อันนี้เป็นของเก่านะคะพี่ ไม่มีกิ่ง ที่คว้ามาเขย่าดู ไม่มีกิ่งนะพี่นี่นี่สามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า เก่าเลยนะจ๊ะพี่ไม่ทราบที่เลยสามร้อยจ้ะพี่ ต่อไปนะคะพี่เป็นงบน้ำอ้อยนะคะพี่หานี่ ลงทองมาแบบนี้นะคะพี่หา สวยงามแบบนี้นะพี่นะสามร้อยเท่านั้นจ้า ตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่ เขาเรียกอะไรพี่คล้ายๆพระพรหมจ้ะพี่สามร้อยนะจ๊ะพี่สามร้อยบาทจ้ะอ่าพี่ชมนี่ก่อนจ้ะหลวงพ่อเงินจ้ะพี่องค์นี้นะเนื้อเขียวๆอมเหลืองแบบนี้นะคราบกุเดิมๆพิมพ์นิยมนะจ๊ะพี่นี่นิยมนะอ้วนนะสวยงามนะพี่นะดูให้ดีเลยสามร้อยจ้ะต่อมานะคะพี่อันนี้เป็นพิมพ์นิยมเหมือนกันจ้ะพี่แต่จะเล็กลงมาหน่อยแต่ก็สวยเช่นกันนะคะพี่ค่ะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่สามร้อยจ้ะพี่สามร้อยจ้ะพี่ต่อมานะคะพี่ชมนี่จ้ะพี่วัดสามปื้มนะคะพี่ได้มาแบบนี้เลยเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่หกร้อยบาทแล้วนะจ๊ะมาที่โปรโมชั่นองค์ละหกร้อยแล้วหกร้อยจับคู่ได้เลยนะจ๊ะพี่หลวงพ่อเงินเขย่าดูค่ะหรือจะจำผิดหลวงพ่อเงินนะคะพี่องค์นี้นะวันนั้นลูกค้าถามมานะหาไม่เจอพี่ชมใหม่นะพี่นะหกร้อยนะพี่นะจ้ะต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะจ๊ะพี่แต่เป็นเนื้ออัลปาก้านะพี่นะนี่รุ่นกันภัยนะพี่กันภัยนะจ๊ะพี่จ๋าอัลปาก้านะสวยชัดเจนเลยจ้ะหกร้อยทำด้วยคุณแม่ค่ะพี่แม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ค่ะรุ่นนี้นะเป็นเขาเรียกอะไรอะพี่อัลปาก้าเนี่ยคุณแม่เนี่ยแม่ชีบุญเรือนท่านเมตตาสูงนะพี่จ้ะหกร้อยบาทต่อมานะคะพี่อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่เก่าเดิมๆแบบนี้เลยพี่เนื้อออกทองเหลืองนะพี่นะนี่วัดท้ายน้ำนะพี่นะแต่สวยเช่นกันมีกิ่งนะพี่อุดกิ่งนะองค์นี้นะหกร้อยบาทจ้ะอุดกิ่งด้วยหกร้อยบาทจ้ะพี่ต่อมานะคะพี่เป็นเขี้ยวเขี้ยวแกะหนุมานนะจ๊ะพี่อันนี้เจ็ดร้อยเออหกร้อยบาทได้จ้ะหกร้อยบาทลดให้พี่เลยหกร้อยบาทนะจ๊ะจ้ะพี่ต่อมานะคะพี่ขาแยกก่อนเดี๋ยวจะหลงนี่จ้ะเหรียญจ้ะเหรียญนะโมตาบอดจ้ะพี่ข้างหลังเป็นแบบนี้ปีหนึ่งห้านะจ๊ะพี่เลี่ยมมาสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าอ่าหกร้อยบาทจ้ะพี่มานะหลวงพ่อเปิ่นนางเสือแบบนี้นะจ๊ะพี่ปีสองแปดนะหลวงพ่อเปิ่นนะพี่นะเป็นอัลปาก้านะพี่นะนี่จ้ะหกร้อยบาทจ้ะพี่เหรียญเจริญพรจ้ะพี่เจริญพรนะเหรียญนี้สวยนะพี่มีผิวไฟด้วยจ้ะพี่จ๋าเจริญพรมีเลขตรงนี้ด้วยมีเลขตรงนี้นะคะพี่จ้ะหกร้อยบาทจ้าพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้าพี่ต่อมานะคะพี่ขามาชมพาเลี่ยมอ่ะ นี่จ้ะพี่นี่จ้ะเขาเรียกอะไรอะที่ไหนอะไม่ทราบที่อะ ลงทองมาแบบนี้สวยงามแบบนี้เลยจ้ะพี่ ไม่ทราบที่เลยนะคะพี่ขานี่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่สวยงามมากเลยอะ ไม่ทราบที่นะพี่นะหกร้อยบาทนะต่อมานะคะพี่ ไปจะไปไป จะพี่จ๋าไป ไป ไปสูบได้จริงนะพี่นะนี่ไปนะหัวมังกรมีพลอยเขียวพลอยแดงนะพี่นะไปนะเจ็ดร้อยจ้ะไปเจ็ดร้อยตามด้วยอันนี้จะเก้าร้อยนะจ๊ะพี่ปิดตาหลวงพ่อเดิมจ้ะ ปิดตาหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ นี่เขี้ยวแกะปิดตาหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นี่ เขี้ยวแกะปิดตานะพี่นะมีจานมีจานของหลวงพ่อนะมีรอยจานนะพี่นะอักขระนะ หลวงพ่อเดิมนะพี่นะเก้าร้อยจ้ะเขี้ยวแปะตาเก้าร้อยจ้ะพี่พี่นายชมชอบแล้วทักมาได้เลยต่อมานะคะพี่นี่ หลวงปู่บุญนะคะพี่ นี่ถือว่าหายากนะเจ้าของเดิมเขาแกะทองออกเนี่ยพี่ดูดิ สวยเดิมๆเลยนั่งมาแบบนี้ หนึ่งพันสองร้อยจ้ะพี่หนึ่งพันสองร้อยจ้ะพี่หนึ่งพันสองร้อย จ้ะพี่ต่อมานะคะจะมีอยู่สามองค์นะคะพี่จะมีราคา นี่หลวงพ่อโสธรนะจ๊ะพี่องค์นี้นะ สวยนะพี่นะเลี่ยมเงินเลยขึ้นคอได้เลยล่ะ สวยมากเลย ใช่พี่ เลี่ยมเงินหนามากเลยจ้ะพี่โสธรนะสองพันสองร้อย จ้ะพระพิฆเนศพระพิฆเนศนี่อันนี้เป็นพระพิฆเนศนะคะเป็นงาแกะพระพิฆเนศนะคะพี่ประกันนะคะพี่อันนี้ต้องเป็นงาแน่นอนปังงานะคะ ค่ะ สองพันห้าร้อย พระพิฆเนศนะคะตามด้วยนี่จ้ะพี่ หมูนะจ๊ะพี่ เขี้ยวเอ้ยไม่ใช่เขี้ยวงาแกะเป็นหมูอาจารย์เฮงไพวันนะจ๊ะพี่งาแกะเป็นหมูเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่พูดผิดขออภัยจ้ะพี่แกะเป็นหมูนะจ๊ะพี่เลี่ยมเงินแกะเป็นหมูป่านะจ๊ะพี่ อาจารย์เฮงไพวันนะจ๊ะพี่นี่ สองพันห้าร้อยบาทนะคะพี่เก่าเดิมๆดูดิพี่ของมีรอยตรงนี้เลย นัดไม่ได้มองเลยจ้ะพี่ สองพันห้าร้อย บาทสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะคะพี่ฝากพี่ๆนะคะพี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นัดด้วยนะคะเวลานัดทำคลิปนะคะพี่จะไปแจ้งเตือนที่เครื่องพี่สำหรับ อี พี นี้นะคะขอบคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่สวัสดีค่ะ